สองดาราดังพาลูกมาเจอกันแต่หลุดโฟกัสทักพ่อแม่เคมีเข้ากันดีนะ เป็นลูกดาราคนดังที่ยิ่งโตยิ่งน่ารักจริงๆค่ะสำหรับน้องไทก้า ลูกชายของนิวเคลียร์หรรษากับดีเจเพชรจ้า และน้องปกป้อง ลูกชายดีเจต้นหอม-ศกุนตลา เทียนไพโรจน์โดยเราจะเห็นพัฒนาการและความน่ารักของน้องๆ ผ่านอินสตาแกรมอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดน้องไทก้าและน้องปกป้องได้เจอกันละจ้า โดยทางด้านดีเจเพชรจ้าได้โพสต์ภาพร่วมเฟรมน้องไทก้าน้องปกป้อง และดีเจต้นหอม พร้อมแคปชั่น meeting ไทก้า and ปกป้องท่ามกลางพี่ๆแฟนคลับชมความน่ารักของน้องๆ แต่ก็มีหลายคนหลุดโฟกัสทักว่าแต่พี่เพชรกับคุณต้นหอมก็เคมีเข้ากันดีนะ บางก็บอกว่าคบกันอะ